สวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
อาจารย์ครับแหมวันก่อนนี่มีเห็นมีนายแบงค์ใหญ่ออกมาบอกว่าเศรษฐกิจไทยของเรานี่มันเลยจุดต่ำสุดมาแล้วใช่ไหมอาจารย์
ก็ว่าไงครับ
อ่าแล้ว มุมมองตรงกับอาจารย์ไหม
ก็ผมให้เกียรติก่อนนะ
ฮะ
หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นใช่ก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้น
อืม หมายถึงตรงนี้
คือสิ่งหนึ่งที่ที่ทางนักเศรษฐศาสตร์หรือนักธุรกิจนะ
ครับ
เอานักเศรษฐศาสตร์ก่อน
ครับ
นะ คือเรามักจะละเลยตัวแปร ตัวหนึ่งนะ
ฮะ
คือตัวแปรของสถานการณ์ทางการเมือง
อืม
ซึ่งสถานการณ์การเมืองมันผันแปรเร็วมาก
ครับ
พอเราตัดตัวแปรนี้ออกไปปั๊บเราก็ใช้ตัวปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นหลักในการ ดูปัญหาต่างๆใช่ไหม
ครับ
ซึ่งการการเนี้ยมันมันทัศนะทางเศรษฐศาสตร์การเมืองแล้วมันไม่พอครับ
อืม
เหมือนกับที่ผมเคยบอกประเมศว่าเมื่อเราเริ่มต้นปีห้าเนี่ยฮะ
ครับ
ทุกคนก็มีสุขนิยมครับแปลว่าเรามองอะไรที่ค่อนข้างจะดีขึ้นเนี่ยนะ
มีความหวัง
เพราะว่าเศรษฐกิจโตเป็นสี่ สี่จุดห้าต่างๆนะ
ครับ
ซึ่งพอผมอ่านเชิญทางการเมืองแล้วนี่นะ ผมบอกว่าแหม เอาแค่ <laughs> จะสามจุดห้าจะถึงหรือเปล่านี่นะเออนะฮะ
อืม ฮะ
ผลสุดท้ายเนี่ยวันนี้ก็คงสรุปแล้วว่าปีนี้เราฟันธงได้เลยครับเต็มที่คือสาม
ฮะ ฮะ
แปลว่ามันมันโตได้เต็มที่เลยนะ
ครับ
จี ดี พี เราเนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ยได้แค่สามครับ
ฮะ ฮะ
อ่านี่ถามว่า ได้แค่สามเนี่ยเรา ทำไม ทำไมไปคาดว่าสี่ สี่จุดห้าทำได้แค่สามเพราะอะไร
อืม
นะ อ่าจริงๆในในหลักพื้นฐานของเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
เวลาเราจะดูเศรษฐกิจมันโตได้เท่าไหร่ มันมีตัวแปรอยู่สี่ตัวบางทีเราก็ชอบพูดว่ามันเหมือนเครื่องบินสี่เครื่องยนต์นะ
ครับ
อย่างนี้นะครับนะ
ฮะ
เครื่องยนต์ตัวแรกหรือว่าตัวแรกที่เราต้องดูก็คือว่า กำลังซื้อภายในหรือว่าการบริโภคของประชาชน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ผมอยากย้ำหลายครั้งแล้วว่าย้ำหลายครั้งว่าปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจไทยนะหรือ จี ดี พี ของไทยเนี่ย มันพึ่งกำลังซื้อเป็นตัวหลักไปแล้ว
อืม
คือห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ครับ
นะแปลว่าอะไรครับ จี ดี พี เนี่ย ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจากเลยนะมันมาจากเลย มาจากการบริโภคเลย
อืม
ตัวบริโภคเป็นตัวสร้างขึ้นมาเลยนะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า
ครับ
นะทีนี้พอเราไปดูตรงนี้ว่าเออที่มันตัวหลักนะ แล้วถามตัวว่าถ้าตัวหลักตัวนี้เนี่ยมันองค์ประกอบของตัวหลักมันมีจากไหนมั่งก็ปรากฏว่าประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่นะ
ครับ
มันประกอบด้วยกำลังซื้อของเกษตรกร
อืม
และกำลังซื้อของลูกจ้าง
ครับ
มันเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ทีนี้พอกำลังซื้อสองตัวนี้เป็นตัวหลักไปดูต่อ ก็พบว่า ค่าจ้างเนี่ยของลูกจ้างเนี่ยนะ มันหายไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่า
อืม
หายไปเลยนะ
ครับ
เพราะมันรายได้มันลดลงค่าจ้างไม่ขึ้นไง
ครับ ฮะ
ไปดู กำลังซื้อภาคเกษตรเนี่ย
ฮะ
มันหายไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า ค่าจ้างหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกือบสอง
ครับ
เออ เกษตรหายไปสามเกือบสี่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
เอ้าแล้วมันมันจะกำลังซื้ออยู่ได้ไง
เดี๋ยว อาจารย์ครับเดี๋ยวขอขอถามเพิ่มเติมหน่อย
ครับผม
เอ่อเผื่อคุณผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจเหมือนผมผมมีคำถาม
เออครับผม
ที่บอกว่าค่าจ้างของลูกจ้างลดไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ เกิดจากอะไรครับหมายถึงว่า
เราพูดว่ารายได้จากค่าจ้างหายไปประมาณหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นะ
อืม อ่า
คือลูกจ้างเนี่ยนะฮะเขามีรายได้สองส่วนครับ
ครับ
ส่วนที่หนึ่งคือค่าจ้างปกติ
ครับ
ส่วนที่สองค่าล่วงเวลา
อ๋อค่าทำโอ
<laughs> ถูกไหม
ฮะฮะ
ทีนี้ โดยทั่วไปเนี่ยนะถ้าตลาดมันดีขายของได้คล่อง
ฮะ
ค่าล่วงเวลามันก็เยอะ
อ่าอ่า
ตอนนี้พอกำลังพอตลาดมันไม่ดีโดยเฉพาะเริ่มจากการส่งออกเลยนะ
ครับ
มันหนืดแล้ว
อืม
นะค่าล่วงเวลาก็ลด
ฮะ
พอค่าล่วงเวลามันลดอ่าค่าจ้างก็ลดถูกไหม
อ่าครับ
ที่สำคัญกว่านั้นนะครับค่าจ้างมันลดไปเนี่ย เอส บี มันเจ๊งครับ
อืม
อืมถามทำไม เอส บี มันเจ๊ง ก็มันถูกแข่งรุนแรงอ่ะ
อ่า
คนอื่นอาจจะมองว่าเพราะค่าจ้างผมบอกว่าไม่ใช่สำหรับผมนะ
อืม
ตัวหลักนะคือการแข่งขันจากจีนมันรุนแรงมาก
อืม
อ่าตัวตัวที่สองนี่ไปด้วยเรื่องค่าจ้างเพิ่มอีกเจ๊งแต่ตัวหลักเลยนะคือการแข่งขันจากจีน
ฮะ อ่า
แล้วการแข่งขันจากจีนเนี่ยคนก็ไม่ค่อยคิดนะ
ฮะ
ว่าคนจีนเนี่ยเขาเขามีวิธีการของเขาอ่ะ
อืม
คือพอสิ้นปีนะ ผู้ส่งออกทุกรายนะ ก็สามารถไปขอเงินคืนจากรัฐบาลได้ เออคือขายของถูกสมมติขายของถูกแล้วกำไรน้อยลงอะไรกำไรจะขาดทุนนะ
อืม ครับ อ่าอ่า ฮะ
มัน สามารถแอบไปขอเงินคืนจากรัฐบาลได้ยังไงอ่ะที่จีน
คืออันนี้พูดง่ายเลี่ยงเลี่ยงกฎกติกาการค้าโลกครับป่ะ
ใช่แต่เขาไม่พูดไงเขาไม่พูด
อ๋อ
เออเนี่ยเพราะฉะนั้น เอส บี เขาของจีนมันผลิตสินค้าตีตลาดทั่วโลก
เอออาจารย์พูด
เราไปสู้อะไร
อาจารย์พูดเรื่องนี้เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหมครับอาจารย์ร้าน
นะ ครับ
ยี่สิบบาททุกอย่าง
ใช่
โอ้โห มันขายได้ยังไงก็ไม่รู้นะราคาแบบนี้
เออ เราเราไปดูนะไอ้พวกกางเกงเสื้ออะไรแบบห้าสิบบาทมาดี
ฮะ อ่า
หมดเลย เออไปสู้ได้ไง
อืมอืม
เอสบีจะตายกันดิ
ครับ
นะแค่นั้นไม่พอนะ อ่า พวกผลไม้เขาเข้ามาตีตลาดเราเนี่ยเกษตรกรยุบเลยนะ
ครับ ครับ
เชียงรายเนี่ยหอม
โอ้โห
ตายสนิท
ฮะ
เออศรีสะเกษกระเทียมตายสนิทอย่างเงี้ยนะแล้วมันมันจะเพิ่มได้ยังไง
ครับ
อ่า
ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ผมอ่านเจอล่าสุดพริกพริกที่เรากินเนี่ยคนชอบกินเผ็ดคนไทยชอบกินเนี่ยพริกเนี่ย
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพริกในประเทศแล้ว
เออไม่ใช่
อ่าพริกสดมาจากจีนพริกแห้งมาจากอินเดีย
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถูกไหม
ฮะ
ทีนี้เราเนี่ยเวลาเรา พูดถึงการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราพูดแต่ว่า free trade free trade มันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้
อืม
แต่แต่เราลืมคิดว่าทุกอย่างมันเราจะได้มามันคือต้นทุน
อืม
ทุกอย่างที่เราจะได้มามันต้องมีต้นทุน
อืม
มันต้องตีโจทย์ให้แต่ว่า
ครับ
ตกลงต้นทุนนั้นใครรับภาระ
อ่า
แต่ที่บอกได้มาเนี่ยใครมันได้
อืม
ผมคิดได้ออกฮะ
ฮะ
แล้วก็รับทำไปทำมาเนี่ยผู้รับภาระก็คือเกษตรกรก็คือลูกจ้างอะไรเงี้ยนะ
อืม
เออไอ้คนมันได้ก็เป็นคนรวยๆนะ
ครับ
ปัญหาพอคนรวยได้มานะ เงินที่คนรวยได้มาเนี่ย
อืม
มันก็คาดหวังไม่ได้ว่ามันจะมาใช้หมุนในเมืองไทย
ฮะ ฮะ
เท่าที่ควรจะเป็น
ครับ
ปรากฏว่าคุณสังเกตดูนะ
ฮะ
พอเทศกาลท่องเที่ยวในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้นะ
ฮะ
คนไทยมีตังค์ไปกันพรึบเลยนะ
ครับ ครับ
เออแค่นั้นไม่พอนะมีตังค์มากหน่อยก็ซื้อรถหรูหรา
อืม
เออกลายเป็นว่าในขณะที่เศรษฐกิจตกต่ำรถหรูหราขายได้เพิ่มขึ้น
อืม
มันบอกอะไรครับ มันบอกกำลังซื้อของเรานะ
ฮะ
มันไหลไปกระจุกตัวอยู่ที่คนรวย
อืม
แล้วคนรวยนั้นเนี่ย มันก็ไม่เอาเงินมาหมุนในตลาด
อืม
นะ
ฮะ
มากที่สุดเท่าที่ควรจะเป็น
คือคนรวยใช้ตังค์แต่ไปใช้ตลาดข้างนอกซะเยอะ
ใช่จ้ะสิ
เออ
ถูกไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นพอเรามองอย่างนี้เนี่ยโอ้ยแล้วกำลังซื้อจะเพิ่มได้ไง
อ่า
ถูกไหม
ครับ
มันไม่ถึงกับว่าเราขาดเงินนะ
ฮะ
เงินมันไม่แค่ขาด
เงินมีแต่มันกระจุก
แต่เงินที่มันมากขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ในเมืองไทยเต็มที่ไง
อ่า
เห็นไหมนี่ตัวนี้ไปแล้ว
ฮะ ครับ
กำลังซื้อภายในชุดนะตัวที่สองเราก็พึ่งการลงทุน
ครับ
เอ้า การลงทุนเนี่ยมันช่วยสร้าง จี ดี พี ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะช่วยสร้างเลยนะ
ฮะ
ตอนนี้ ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูตัวชี้วัดตัวหนึ่งก็คือว่าการส่งเสริมการลงทุนนะ
ฮะ
ปรากฏว่าการส่งเสริมการลงทุนเนี่ย ได้รับการส่งเสริมร้อยบริษัท อีกสามสี่สิบบริษัทเลยนะ
อ่า ฮะ
มันไม่ลงทุน
อืม
ได้สิทธิเฉยๆแต่กูไม่ลงทุน
อ้าว
ถามว่าเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเวลาส่งเสริมการลงทุนเขาไม่ลืมว่า ธุรกิจนะส่วนหนึ่งเนี่ย เขาต้องการ ตลาดภายในนะ
ฮะ
ลงทุน
อืม
ได้สิทธิพิเศษแต่ตลาดหลักกลับเป็นตลาดภายใน
อืม
ตลาดรองกลายเป็นส่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ ฮะ
พอตลาดภายในชุดเขาก็ได้สิทธิ์แต่เขาไม่ใช้สิทธิ์นั่งรอตลาด
อ่า
อ่าพอนั่งรอตลาดครับแปลว่าโรงงานก็อาจจะไม่สร้าง
คือเขา อืม
วัตถุดิบฉันก็ไม่ซื้อ
อืม
อ่าใช่ไหมอ่าจ้างคนฉันก็ไม่จ้าง
วันไอการส่งเสริมการลงทุนตรงนี้มันก็ก็เป็นศูนย์ศูนย์เปล่าไปเลยสิ
ก็ก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่เพิ่มเท่าที่ควรจะเป็นแต่ว่าอย่างนี้
อ่า
ถูกไหม
ฮะ
อ้าวไปแล้ว ตัวสร้าง จี ดี พี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันสร้างได้ไม่เต็มที่กับพร่องกับแพร่งเห็นไหม
อืม ครับ
สุดอีกแล้ว
ฮะ
เอออ่า ตัวที่สามอ่าตัวที่ดีหน่อย
ครับ
คือรายจ่ายรัฐบาล
ครับ
โอ้ยรัฐบาลอัดนะอ่าอัดอัดลงทุนหมู่บ้านหกหมื่นล้านอัดตำบลหนึ่ง
อ่าเยอะเลยฮะช่วงนี้ ครับ ฮะ
ห้าหมื่นล้านนะว่าไปนะอัดเต็มที่นะ แต่ถามว่า ไอ้เงินแสนล้านนี่ที่อัดเข้าไปนี่นะ
ครับ
มันถ้าเทียบกับเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะ
อืม
มันเหมือนกับโยนก้อนหินลงแม่น้ำอะครับ
อืมมันนิดเดียวใช่ไหมอาจารย์
นิดเดียว
อ๋อ
เออข้อแรกนะ
ครับ
มันนิดเดียว อันที่สอง ถ้าอยากจะเพิ่มมากกว่านั้น
อืม
ไม่มีตังค์ครับ
อืม
<laughs> ไม่มีตังค์
หมายถึงรัฐบาลก็ไม่มีตังค์ที่จะเพิ่มมากกว่านั้นแล้ว
อ่า ไม่มีตังค์
อ่า
ไม่มีตังค์แต่นี้ถามว่าเงินที่เราจะอัดเข้าไปมาจากไหนอ่ะ
ครับ
มันก็มาจากภาษีใช่ไหม
ครับ
อ่าพอมันมาจากภาษีเราแหมเราต้องการส่งเสริมการลงทุนนะนะเพราะฉะนั้นเราขอยกเว้นภาษี
อืม
อ่านี่นี่โดยหลักการทำแผนที่เขายกเว้นกันมานะ
ฮะ
นี่ก็ว่าลด การภาษีธุรกิจจากสามสิบเหลือยี่สิบ
ฮะ
อ่านะแล้วก็ยกเว้นอ่าอ่ายกเว้นภาษีผู้ลงทุนใหม่ อาจจะจะห้าปีเป็นแปดปีนะ
ครับ
คิดไปคิดมาที่เราลงทุนไปเรื่องภาษีนะ
ฮะ
มันเกือบสี่แสนล้านนะ
อืม
เออนะบางบางตัวยังยังยังไม่ไม่ถึงกับใช้ตรงนั้นปีหน้าถึงจะใช้นะแต่ปีนี้ก็หายไปแล้วเป็นแสนแสนล้านนะ
ครับ อืม หมายถึงรายได้ที่รัฐควรจะได้และเคยได้
อ่า เออก็คือไม่ได้
อ่าไม่ได้เสีย
แล้วคุณโยนเงินนี้มาอัดอ่ะ
ครับอืม
เออเสร็จแล้วความหวังก็คือว่าเมื่อเรา ลดภาษีให้เขาเนี่ย
ฮะ
นะ กำไรของธุรกิจก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม
ครับ
ต้องการจูงใจเขาลงทุน
อืม
แต่โจทย์ก็คือว่า คุณมีหลักประกันอะไรนะว่าคุณลดภาษีให้เขาแล้วเขาจะลงทุนเพิ่ม
อืม
มันไม่มีหลักประกันนะครับ
อืม
พอมันไม่มีหลักประกันเนี่ย ไอ้รายที่เพิ่มขึ้นของธุรกิจเนี่ย
ฮะ
บางส่วนโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นต่างชาตินะ
ครับ
มันโอนกำไรออก
อืม
เพราะเรามีข้อห้ามไหม
อืม
เออมันโอนกำไรออกนะอันที่สองเนี่ยความคาดหวังของเราคือว่าเมื่อเขาได้กำไรเพิ่ม นะ
ครับ
เขาก็น่าจะขึ้นค่าจ้างบ้าง
อืม
เพื่อให้ค่าจ้างนั้นเป็นกำลังซื้อ
ครับ
แต่เขาไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
อ่ะไม่ขึ้นไม่พอนะตอนนี้ก็มีมีมาตรการมาแล้วว่าจะเลื่อนการปรับค่าจ้างออกไปอีกหกเดือน
อืม
มันก็เลย กลายเป็นไอ้ที่เราลงทุนไปมันมองไม่เห็นต่างว่าเอ๊ที่จะลงทุนเพื่อเขาลงทุนเพิ่มลงอ่าเป็นลดภาษีเพื่อเขามีกำไรจะได้ลงทุนเพิ่มเขาก็ไม่ลงทุนเพิ่มเขาไม่เพิ่มค่าจ้างแล้วการลงทุนมันจะมาจากไหนอ่ะ
อืม ครับ อืม
พึ่งการลงทุนมันก็ได้สิทธิมันแล้วก็นั่งเฉยๆไว้ก่อนอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ
จะ <coughs> มันไปได้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นตัวตัวค่าจ้างไอ้ตัวรัฐบาลที่พยายามจะอัดเป็นตัวแรกเนี่ย
ครับ
ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราหวังนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันหวังได้ไปเต็มที่เพราะเงินไม่มีจะอัดไง
อืม
เดี๋ยวมันก็ได้แค่นี้
ฮะ
เออนะ ตัวสุดท้าย เราเรียกการค้าระหว่างประเทศ นะผมย้ำนะ
อืม ฮะ
การค้าระหว่างประเทศไม่ใช่การส่งออกอย่างเดียว
อืม
อ่า การค้าระหว่างประเทศประกอบด้วยการส่งออกและการนำเข้า
ฮะ
ถ้าเราส่งออกน้อย
ครับ
นำเข้ามันก็ต้องควรต้องน้อยด้วยมันจะพอดีกัน
ครับ
แต่ถ้าเราส่งออกน้อยแต่ของฟุ่มเฟือยมันเพิ่มขึ้นเนี่ย
ฮะ
มันก็ซวยสิครับ
อืม
ใช่ไหมการค้ามันก็ช่วยสร้าง
ฮะ
ดี จี พี ไม่ได้
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเราจะพบว่า ดูดูการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะ พบว่า มันเกือบจะไม่ช่วยสร้าง จี ดี พี เลยอ่ะ
อืม
อ่าเพราะอะไรเพราะการส่งออกมันลด
ครับ
แต่การนำเข้ามันมันยังทรงทรงตัวอยู่มันไม่ค่อยลดอ่ะ
อืม อืม
ที่แค่ประเด็น
ครับโอ้ฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความหวังที่เราจะใช้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะ
ฮะ
มาเป็นตัวสร้าง จี ดี พี เนี่ยนะมันก็หวังไม่ได้
ฮะ
นะการนำเข้ามันอาจจะลดไปบ้างนะแต่การส่งออกมันลดมากกว่า
ฮะ อืม
มันเลยทำให้ ไปไม่รอด
อืมคือ
ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยที่คาดว่า สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ก็ได้แค่สาม
ฮะ
นี่ไงมันมีคำตอบทั้งหมดเลยนะ
ฮะ
ทีนี้ถามว่า เอ้าเราก็ปีนี้มันมันมันอะไรมันทรุดเต็มที่แล้ว
อืม
นะต้นปีหน้ามันคงจะ
จะกระเด้งอ่ามันเริ่มจะกระเด้งขึ้นมาบ้าง
ขึ้นนะ เราก็ตั้งความหวังไว้อยู่นะห้าเปอร์เซ็นต์นะเออตั้งไว้สูงนะ
ครับ ฮะ
ผมก็อยากเป็นเช่นนั้นนะ
ฮะ
แต่แต่พอมาดูเนี่ยกลับมาดูสี่ตัวเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
เอ้ากำลังซื้อไป ค่าจ้าง
ฮะ
เลื่อนไปอีกหกเดือน
อ่า ฮะ
ไงว่าเดือนมิถุนาจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
มิถุนาหน้านะ
ฮะ
ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า
อืม
เออเพราะว่ามันทรุดๆกันอยู่นะ
ครับ
อ้าว ภาคเกษตร
อืมโอ้โห
ยางเหลือสามกิโลร้อยแล้ว
ตอนนี้ ฮะ
เออแล้วก็ ข้าวก็ไปไม่รอด
อืม
เออเกษตรตัวอื่นเนี่ยอะไรล่ะมันก็มันก็ทรุดๆไปหมดนะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ย ไอ้สินค้าที่เราจะส่งออกหลักๆนี่นะอาจจะว่าเราบอกเราดีใจมากในประเทศไทยส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะ
ครับ
ต่างๆเนี่ยซึ่งพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ โดยทั่วไปนะ มันเป็นสินค้ารับจ้างผลิต
อ่า
อืมเช่นอะไรคอมพิวเตอร์นี่นะซีเกตนี่นะผลิตใหญ่โตโฬารนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
พอมันรับจ้างผลิตถามว่าใครจ้างผลิตอ่ะ
อืม
กับฝรั่งจ้างผลิต
ครับ
ผลิตแล้วไปไหนฝรั่งเอาไปขายประเทศเขาอ่ะ
อืม
ก็ประเทศเขาก็ทรุดหมดแล้วว่าตอนนี้นะยิ่งยุโรปยิ่งไปกันใหญ่เลย
ครับ ครับ อืมอืม
ถูกไหม
ครับ
มันก็การจ้างผลิตมันก็ลดลง
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะผลิตออกไปไหนอ่ะ
มันมันก็จะไปเข้าที่อาจารย์ว่าว่ามันก็ไม่มีการทำล่วงเวลาคนงานก็ได้ค่าจ้างน้อยลง
ตลาดมันหดลงอ่ะ ก็ถูกต้องไง
อ๋อ
แล้วเราก็ยังหวังไม่ได้ว่าการรับจ้างผลิตตัวนี้นะมันจะดีขึ้น
ครับ
หรือไม่รับจ้างผลิตนะตลาดส่งออกมันจะดีขึ้น
ฮะ
มันนอกจากหวังไม่ได้มันจะดีขึ้นแล้วนะ
ฮะ
มันจะทรุดลงอีกอ่ะ
อืม
เพราะอะไรครับ ยุโรปเนี่ยมีความเสี่ยงทางการเมืองสูงมากเราก็เห็นอยู่ถูกไหม
ครับเรื่องสงครามเรื่องอะไรพวกนี้น่าจะอ่า
อ่าพอมีความเสี่ยงทางการเมืองทางสงครามทางการรบราฆ่าฟันกันนี่นะ
ฮะ
ผลตามมาคืออะไร
อืม
ก็คือว่าคนเนี่ย เขาจะพยายามเก็บเงินสดไว้ในมือไง
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะไม่รู้จะจะต้องอพยพหรือเปล่านะ
อ่า
ไม่รู้ว่าแหมข้าวปลาอาหารจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้น
อ่า
เราจะไปซื้อข้าวซื้อของเพิ่มขึ้นเนี่ยนะดีหรือเปล่า
อื
เขาคิดว่าเอออย่างนี้นะเก็บไว้ซื้ออาหารกินดีกว่า นะเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บเราจะได้มีกินเพราะ การจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยมันก็ลดลง
อืม ครับ
นะพอการจับจ่ายใช้สอยเกินความจำเป็นมันลดลงเนี่ยนะ แล้วคุณจะขายของใคร
อืม
นะคุณจุดสินค้าเนี่ยสินค้าเครื่องไฟฟ้าสินค้าเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรนะ
ครับ ครับ
พวกนี้นะ มันมันทำให้ตลาดลดลงอ่ะ
ครับ
พอตลาดลดลงปั๊บเนี่ยการที่เขาจะมาจ้างเราผลิตเพิ่มขึ้นมันก็ไม่มี
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะหวังได้อย่างไรปีหน้าเนี่ยนะ มันจะดีขึ้นอ่ะ
อ่า
ถ้าเหตุการณ์การเมืองเป็นอย่างเงี้ยเหตุการณ์ระหว่างประเทศตึงเครียดอย่างเงี้ย
ฮะ อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันไอเราบอกว่าเรา ทรุดต่ำเต็มที่แล้วมันใช่
ฮะ ฮะ
แต่ว่าแล้วไอ้เด้งขึ้นเนี่ยตัวไหนมันช่วยเด้งขึ้นได้อะอยากจะถามเนี่ย
คือก็ต้องมาดูมาดูปัจจัย
ตัวไหนที่เด้งขึ้นได้
ดูปัจจัยกันแต่ละปัจจัย
ความหวังที่เราอยากจะเด้งขึ้นตอนนี้เนี่ย
ฮะ
ก็คือการพยายาม
อืม
ที่จะใช้การลงทุนพื้นฐาน
อืม
โครงสร้างพื้นฐานถูกไหม
ครับ
รัฐบาลอยากลงทุนสี่แสนห้าแสนล้านเรื่องรถไฟเรื่องนั้นเรื่องนี้
ฮะฮะฮะ
ถามว่า แล้วแล้วคุณมีเงินจะลงไหมเนี่ย
ฮะ
ความหวังเนี่ยมันดีนะถ้าเราลงได้สี่แสนห้าแสนล้านนี่นะ
ครับ
มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถามว่าคุณมีเงินหรือเปล่า
ฮะ
หรือจะกู้เข้ามา
อืม
กู้ได้ไหม ยังไม่รู้นะอาจจะพึ่งภาษีไหม
ฮะ
ภาษีปีหน้าเนี่ยมันชักมืดนะ
อืม
เรา ตัวลดภาษีเนี่ยนะ ปีหน้ามันจะมีผลเต็มที่ไง
ฮะ
ปีนี้จะลดไปนะผลเต็มที่นะปีนี้นะแต่ปีหน้าเนี่ยมันจะลดเต็มที่เลยนะ
ครับ อืม
เออ ลดตั้งแต่ภาษีธุรกิจเราก็จะลด
ฮะภาษีบุคคลธรรมดา
ไหม ภาษีบุคคลส่วนตัวเราก็ลด
ฮะ
แล้วถามว่า รัฐบาลจะมีได้ตรงไหน
อืมอ่าครับ
เพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะหวังว่า ธุรกิจเนี่ยลดภาษีเขาแล้วเขาจะลงทุนเพิ่ม
อืมมันก็
ถ้าตลาดมันไม่ขยับเขาจะลงทุนเพิ่มไหม
ก็ไม่มีหลักประกันนะ
ถ้าส่งออกมันไม่ขยับเขาจะลงทุนเพิ่มไหม
ครับ
มันลำบากนะ
ฮะครับ
หรือแม้แต่ว่า มันช่วยลดหย่อนภาษีส่วนตัวของบุคคลนี่นะ
ฮะ
ถามว่าการลดหย่อนเนี่ย
ฮะ
นะมันจะทำให้การบริโภคเพิ่มขึ้นไหม
อืมไม่แน่
มันก็พูดลำบากนะ
อืม
เออ
อาจารย์ครับเดี๋ยวเราต้องสรุปแล้วอาจารย์เวลาเราหมดแล้วครับสรุปว่า
มันก็พูดลำบาก นะเพราะอะไรก็เพราะว่าสินค้าที่จำเป็นจริงๆมันไม่ลดอ่ะ
ฮะ อืม
เออบางทีมันแค่ทรงๆนั่นเองนะ
ครับ
พอพูดอย่างนี้ก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่ามัน มันบอกว่าเราทำที่แล้วนะ
อืม
เออก็ก็ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าแล้วมันมีตัวไหนมาช่วยเด้งขึ้นน่ะ
อืม
มันยังมองไม่ออกค่ะ เพราะฉะนั้นฟันธงเลยถ้ามันได้แค่ปีนี้เหอะมัน
ครับผม ฮะ
เอาแค่ปีนี้ไปก่อนเถอะนะ
ฮะ
เอาแค่สามเปอร์เซ็นต์ไปก่อนปีหน้าก็ดีแล้ว
ครับผมอ่ะอ่าแล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
มากครับอาจารย์ครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มากครับอาจารย์ครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับ
ครับ